วันนี้แม่ตุ๊กจะพาเพื่อนๆมาทำบัวลอยจ้า แต่ไม่ทำบัวลอยธรรมดานะจ๊ะ วันนี้ตามกระแสนิดนึงจ้ะ กักตัวอยู่บ้านอยู่แต่บ้านหาเมนูแปลกๆทำดูจ้า วันนี้ก็เลยจะทำบัวลอยโควิดตามกระแสซะเลย ช่วงนี้โควิดระบาดนะคะ อยู่บ้าน หาเมนูแปลกๆทำจ้า วันนี้ทำเมนูบัวลอยโควิดจ้า แล้วไข่หวานมะพร้าวอ่อน เสร็จแล้วจ้ะบัวลอยโควิดของเรา เป็นบัวลอยสาคู แล้วก็บัวลอยฟักทองมะพร้าวอ่อนนะคะ บัวลอยโควิด ตามกระแสจ้า วันนี้เราจะใช้เป็นสาคูเม็ดสีเขียวนะคะ เราจะใช้สาคูสำเร็จเลยค่ะ เป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็จะแช่น้ำ แช่น้ำทิ้งไว้สักสิบห้านาทีนะจ๊ะ สิบห้านาทีแล้วก็จะมาปั้นแป้งสาคูกันจ้า สาคูเม็ดเขียว แช่น้ำสิบห้านาทีแล้วก็ฟักทองนึ่งจ้ะ อันนี้น้ำมะพร้าว แป้งข้าวเหนียว น้ำตาลทราย เกลือ ใบเตย แล้วก็เส้นสปาเกตตี้นะคะ แล้วก็จะมีกะทิจ้ะ หักเส้นสปาเกตตี้ไว้จ้ะ แป้งข้าวเหนียวจ้า หนึ่งถ้วย แล้วก็ฟักทอง ฟักทองจ้ะ ฟักทองนึ่ง หรือจะต้มเอาก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็เราก็มาผสมกับแป้งเลยจ้ะ นวดนวดให้เข้ากันค่ะ แป้งข้าวเหนียวนะคะ วันนี้แม่ตุ๊กจะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำขนมบัวลอย บัวลอยโควิดจ้า ตามกระแสนิดนึงนะจ๊ะ แม่ตุ๊กจะพาเฮ็ดบัวลอยโควิดตามกระแส <laughs> ช่วงนี้โควิดระบาดจ้า เราก็อยู่บ้านไม่ค่อยออกไปไหน ช่วงนี้อยู่บ้านเราก็หาเมนูอะไรทำแก้เหงาแก้เซ็งนะจ๊ะ ทำบัวลอยโควิดซะเลยจ้า เดี๋ยวเราพักแป้งไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปปั้นตัวสาคูกันจ้ะ เราก็หยิบสาคูที่เราแช่ แช่น้ำไว้สิบห้านาทีจ้ะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆ ค่อยๆปั้นนะคะ ก้อนกลมๆแบบนี้จ้า แป้งฟักทองเราก็จะปั้นเป็นก้อนเล็กๆค่ะ ทำแบบนี้จนหมดจ้า เดี๋ยวเราก็ใช้เส้นสปาเกตตี้จ้ะ เสียบกับแป้ง แป้งฟักทองของเรา ที่เราปั้นเป็นก้อนเล็กๆไว้ เสียบแล้วเราก็เอามาเสียบใส่กับตัวสาคูค่ะ เสียบให้รอบๆเลยค่ะ ค่อยๆทำนะคะ งานปานีต <laughs> งานนี้เป็นงานฝีมือใจเย็นจ้ะ เราก็จะเสียบให้รอบลูก ลูกสาคูก้อนกลมๆนี้เลยจ้ะ แบบนี้จ้ะ ก็จะประมาณนี้ นี่จ้า บัวลอยสาคูโควิดของเรา เดี๋ยวเราจะนำไปต้มกันจ้า
ว้าว
พอน้ำเดือดเราก็ จะเอาบัวลอยลงไปลงไปเลยจ้ะ เราก็เอาบัวลอยโควิดของเราลงไปเลย ไปต้มจ้า ช่วงนี้กักตัวอยู่บ้านค่ะ โควิดระบาดไม่รู้จะออกไปไหน ไปไหนก็ระวังตัวยาก นึกหาเมนูทำ ก็เลยทำบัวลอยโควิดซะเลย ทำขนมทำเมนูตามกระแสซะเลยจ้ะ ตอนนี้ตัวบัวลอยโควิดของเราก็เริ่มเริ่มเริ่มจะลอยนะคะ ใกล้สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ รอให้สุกก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ อยู่บ้านเซ็งๆเนาะ ไม่รู้จะทำเมนูอะไรกินกับโควิด ระบาดไปไหนก็ยากลำบากเหลือเกิน ทำมาหากินก็ยากๆค่ะ อยู่บ้านเบื่อเบื่อเซ็งๆ หาเมนูตามกระแสมันซะเลยเนาะ ก็เลยหาเมนูตามกระแสซะเลยจ้า ตอนนี้บัวลอยเราก็สุกแล้วค่ะ เราก็จะตัก เราก็จะตักแช่น้ำเย็นไว้เลยจ้า แช่น้ำเย็นไว้ก่อนนะคะ แล้วเราจะไปทำน้ำกะทิกันจ้า ใครๆเบื่อๆเซ็งๆเหมือนแม่ตุ๊กลองทำทานนะคะ บัวลอย บัวลอยตามกระแสจ้ะ อยู่กับโควิดเราก็ทำบัวลอยโควิดซะเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เราจะเอาสุกแค่ไหนเราก็ตามชอบได้เลยนะคะ วนไข่ไปเรื่อยๆจ้ะ วนน้ำให้น้ำมันวนเพื่อให้ไข่มันออกเป็น ออกมาสวยๆหน่อยจ้ะ น้ำ ประมาณนี้นะคะ น้ำมะพร้าวจ้า ใบเตย กะทิจ้ะ น้ำตาลทราย ชอบหวานชอบน้อยตามชอบนะจ๊ะ เกลือ มะพร้าวอ่อนจ้า พอมันร้อนขึ้นเดือดขึ้นเราก็ปิดได้เลย เราก็จะไปตักราดกับตัวบัวลอยจ้ะ โอเคค่ะ เดือดแล้ว เราไม่ต้องให้เดือดมากนะคะ ไม่ให้แตกมัน ประมาณนี้ค่ะ ปิดแก๊สเลยจ้า ไปไปจัดเสิร์ฟกันจ้าบัวลอยโควิดของเราจ้า นี่จ้า อันนี้เป็นไข่จ้า แล้วเราก็จะตักน้ำกะทิราดจ้ะ น้ำกะทิราดเลย น้ำกะทิมะพร้าวอ่อน เสร็จแล้วจ้า บัวลอยโควิดของเรา บัวลอยสาคูฟักทองโควิด บัวลอยโควิดจ้ะ สาคูใบเตย สีเขียวแล้วก็ฟักทอง เป็นบัวลอยฟักทอง แล้วก็มีไข่หวาน แล้วก็มะพร้าวอ่อน กินซะเลยบัวลอย เหลืองๆนี่ก็จะเป็นฟักทองนะคะ เป็นบัวลอยฟักทองสำหรับสีเขียวเราก็ใช้เป็นสาคูใบเตยจ้า แล้วก็ไอ้ที่เป็นเส้นๆ เส้นๆก็จะเป็นสปาเกตตี้จ้ะ แล้วก็จะมีไข่หวานด้วยนะวันนี้ อืม อันนี้ไข่หวานจ้ะ อืม
Time will tell.
ใส่มะพร้าวอ่อนด้วยจ้ะ
Time will tell me, oh. Time will tell me which way to go. Time will tell.
อืม อันนี้ไข่หวาน
Time will tell.
อืม อยู่บ้านค่ะ อยู่บ้าน มีอะไรทำ ออกไปไหนก็ลำบากจ้า ช่วงโควิดระบาด เซ็งๆ ก็เลยนั่งนึกทำเมนูอะไรแปลกๆดีนะ วันนี้แม่ตุ๊กนำเสนอบัวลอยโควิดจ้า หวานหอมมันค่ะ เป็นเมนูแปลกๆนะคะ เมนูตามกระแสจ้า บัวลอย เป็นบัวลอยฟักทอง บัวลอยสาคูใบเตย บัวลอยโควิดจ้ะ ตามกระแสเลย อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบเมนูนี้กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กระดิ่งให้แม่ตุ๊กด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แม่ตุ๊กลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าเมนูหน้าจ้า บ๊ายบาย
Time will tell. Time will tell me, oh. Time will tell me which way to go.